คลิประคำ ทำหน้ารู้ คลิปนี้ขอเสนอคำว่าบัณฑิต เอ่อได้เอ่อ เสนอ ธรรมะข้อนี้เนื่องจากว่าวันนี้ได้จาริกธุดงค์มาถึง หมู่บ้านน้ำเกาะ ตำบลยอด อำเภอสองแควจังหวัดน่าน ตลอด แปดกิโลที่ผ่านมานี่ ไม่ได้ทั้งน้ำไม่ได้ทั้งอาหาร แต่ก็ สามารถประคองตัวมาได้ พอถึงเวลาที่จะฉันภัตตาหารมองเห็นที่สมควร กับอาหารที่กันไว้ เมื่อวันก่อน ก็คือข้าวเหนียวแห้งครึ่งครึ่งห่อ เห็นที่หนึ่งมี ก๊อกน้ำอยู่ ก็เลยคิดว่าพอที่จะส่งน้ำได้เนื่องจากว่าเมื่อคืนไม่ไม่ได้ส่งน้ำแล้วก็พอที่จะ ซัก จีวรอะไรได้ ก็เลยเข้าไปแวะอยู่ใกล้ๆที่ ร้านกาแฟ ปรากฏเจ้าของร้านเข้ามาพอดีก็เลยขออนุญาตเจ้าของร้านว่าขออาศัยสถานที่ตรงนี้นะ โยมเขาก็ว่าได้ครับได้ครับ หายไปแป๊บเดียวแล้วก็ เอาของวางปรากฏเจ้าของร้านเอาเสื่อมาปูให้ ก็บอกว่าไม่เป็นไรหลวงพ่อมีเสื่ออยู่แล้วเขาก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเขาก็มาปูให้ เราก็เลยว่าขออาศัยน้ำนี้ซักจีวรอะไรหน่อยนะอย่างเงี้ย เขาว่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไม่รู้มีน้ำหรือเปล่าปรากฏว่ามีน้ำ แล้วเขาก็ รีบเข้าไปในบ้านออกมากับภรรยาก็เอาน้ำมาสองขวดมาถวาย จากนั้นก็พูดต่อว่าท่านครับห้องน้ำนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ อ๋อ เราก็เออสาธุ ก็เลยเออได้ซักจีวรได้ส่งน้ำในห้องน้ำแทนที่จะต้องส่งน้ำกลางแจ้ง ปรากฏอีกประมาณสิบกว่านาที โยมก็พาพวกมาอีก สี่ห้าคนเอาของมาถวาย บอกว่าที่หมู่บ้านวันนี้มีมีงานบุญ ผมก็เลยพาพวกพวกมาร่วมทำบุญด้วยครับ หลังจากสนทนาเขาแล้วปรากฏว่าทุกคนที่มาทำบุญด้วยมาถวายภัตตาหารในวันนี้ เคยเป็นพระมาหมดเลยโดยเฉพาะผู้ชายที่ใส่แว่นเคยเป็นถึงเจ้าอาวาส แล้วก็เคยเป็นถึงพระธรรมทูตสายต่างประเทศด้วย ฉะนั้น อันนี้ จึงเข้ากับว่าบัณฑิต บัณฑิตเนี่ย จะเป็นผู้มีปัญญาคือฝึกใจอยู่เสมอ เมื่อเราเป็นผู้มีปัญญาฝึกใจอยู่แล้วเนี่ย จึงชื่อว่าบัณฑิต อย่างเขาอย่างพวกโยมๆเหล่านี้เคยบวชมาแม้แต่อีกคนหนึ่งเป็นถึงเจ้าอาวาสเขาจึงรู้การรู้เวลาว่าเมื่อใดควรทำอะไร ดังสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าว่าไว้ว่า บัณฑิตย่อมฝึกตนชาวนาย่อมไขน้ำข้าว ไขน้ำออก ช่างศร ย่อมดัดลูกศรและ ช่างทำวงล้อย่อมดัดวงล้อ อันนี้ก็คือคำว่าบัณฑิต ฉะนั้นใครคิดว่าตัวเองบัณฑิตเป็นบัณฑิต ก็ให้ถามตัวเองดูว่าตอนนี้ตัวเองกำลังกำลังตามใจตัวเองหรือว่ากำลังฝึกใจตัวเองให้อยู่ใน ร่องในรอยอยู่ในคุณงามความดีอยู่หรือเปล่า หลักการฝึก จิตของตัวเองที่พระเจ้าบอกว่าความพยายามชอบก็คือ อกุศลธรรมที่ไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วต้องละไป อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วต้องให้ตั้งอยู่ไม่ให้เลอะเลือน ให้งอกงามยิ่งขึ้นให้เจริญให้ไพบูลย์ให้เต็มรอบ นี้คือหลักการฝึกใจ จึงจะได้สมจึงจะได้สมว่าบัณฑิตเจริญพร